เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์เช้านี้ครับมาเริ่มกันที่แถลงการจากทางสโมสรถึงอาการบาดเจ็บรอบล่าสุดของลุคชอจากเกมนัดที่แมนยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะลูตันทาวน์ 2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับซึ่งกรรมการบาดเจ็บรอบนี้นะครับทางสโมสรมีการระบุว่าลุคชอเจ็บกล้ามเนื้อและต้องพักอย่างต่ำ 1-2 เดือนทำให้ยังพอมีลุ้นกลับมาช่วยทีมได้ครับในช่วงท้ายซีซั่นแต่หากว่าอย่างแย่สุดนะครับอาจนานถึง 3 เดือนซึ่งนั่นเท่ากับว่าเขาน่ะปิดซีซั่นกับทีมไปเรียบร้อยแล้วด้วยกับอาการบาดเจ็บรอบล่าสุดของลุคชอนะครับก็นับว่าเป็นข่าวร้ายของทั้งนักเตะและก็แมนยูไนเต็ดเราอย่างแท้จริงซึ่งในซีซั่นนี้ลุคชอก็ลงสนามไปเพียงแค่ 15 เกมเท่านั้นครับเพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกับช่วงต้นซีซั่นที่หายหน้าไปกว่า 3 เดือนครับกับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเช่นเดียวกันนี่แหละและกับอาการบาดเจ็บรอบนี้ของลุคชอนะครับก็ยังส่งผลไปถึงทีมชาติอังกฤษอีกด้วยกับโปรแกรมแข่งในช่วงปลายเดือนมีนาคม ทั้งนี้กับตำแหน่งวิงแบ็กในทีมชุดใหญ่นะครับก็เหลือแค่เดียโก้ดาโลคนเดียวเท่านั้นแหละครับตอนนี้หลังทั้งไตเรลมาเลเซียและก็อารอนวันบิซาก้าก็ยังคงเจ็บไม่หายและก็ยังไม่มีกำหนดการจะคืนซ้อมอีกต่างหากนะครับแถมในช่วงตลาดรอบมกราคมที่ผ่านมาทีมก็ดันพลาดปล่อยทั้งเซกิโอเรกิลอนที่ไปยกเลิกสัญญาการยืมตัวและก็ปล่อยอัลบาโร เฟร์นันเดสแบ็กซ้ายดาวรุ่งให้กับเบนฟิก้ายืมตัวไปใช้งานอีกหนึ่งรายทำให้กับสถานการณ์ในตอนนี้ครับทีมก็จำเป็นต้องใช้นักเตะรายอื่นแก้ขัดไปก่อนซึ่งก่อนหน้าก็มีทั้งการใช้โซฟยานอัมราบัตและอย่างในช่วงเกม 2 เกมที่ผ่านมานะครับก็มีการใช้วิกตอร์ลินเดเลฟเล่นแต่มันก็อย่างที่เราเห็นครับว่ามันไม่ work จริงๆดังนั้นอาจจะต้องถึงคราวเจ้าหนูแฮร์รี่อามัสอย่างที่ลือกันแล้วโดยแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย 16 ปีซึ่งตอนนี้นะครับเล่นอยู่ในทีม U18 ก็ได้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วราวๆ 2-3 สัปดาห์และตามข่าวก็สร้างความประทับใจกับทีมสตาฟของชุดใหญ่พอสมควรเลยนะครับแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือทีมเนี่ยไม่มีทางเลือกแล้วด้วยครับซึ่งกับเรื่องนี้บางทีเราอาจจะได้เห็นอีกหนึ่งเด็กนรกแจ้งเกิดขึ้นมาก็ได้นะครับและหากว่าเด็กมันได้ลงจริงๆก็ต้องตามคอยเอาใจช่วยกันต่อไปครับมาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเซอร์จิม แรดคลิฟนะครับกับทาง Daily Mail สื่ออังกฤษหลังจากตอนนี้ได้เข้ามาเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของสโมสรแมนยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการแล้วกับการถือหุ้นประมาณ 27.7% ด้วยกับประเด็นแรกนี้ครับเป็นคำถามเกี่ยวกับเมสันกรีนวูดว่าตัวเขานะคิดยังไงกับเคสนี้จะนำกองหน้าลูกหม้อของสโมสรกลับมายังทีมหรือไม่หลังจากตอนนี้เล่นแบบยืมตัวกับเกตาเฟ่เดเซอร์จิม แรดคลิฟนะครับก็ได้ตอบคำถามนี้ว่า นี่จะเป็นการตัดสินใจครั้งใหม่ของเราผมสามารถพูดเกี่ยวกับหลักการได้แต่ผมจะยังไม่พูดถึงเมสันกรีนวูดผมคุ้นเคยแบบนั้นมันเป็นหลักการที่สำคัญและเราจะมีปัญหาอื่นอีกตามมาในอนาคตคุณกำลังติดต่อกับคนอายุน้อยที่ไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาในสถานที่ที่ดีที่สุดเสมอไปกับคนที่มีเงินมากมายและพวกเขาไม่ได้รับคำแนะนำเท่าที่ควรสิ่งที่เราต้องทำเมื่อมีปัญหาแบบนั้นคือเข้าใจว่ามีผลกระทบที่แท้จริงไม่ใช่กระแสเกินจริงดังนั้นเราจำเป็นต้องตัดสินใจอย่างยุติธรรมโดยคำนึงถึงมูลค่าของสโมสรนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำและนั่นคือวิธีที่เราจะจัดการกับมัน หลังจากนั้นเซอร์จิมก็ได้ระบุต่อนะครับว่าเขาต้องการจะนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับเข้าสู่ลู่ทางของทีมที่ควรจะเป็นอีกครั้งให้ได้ เพราะว่าตั้งแต่หมดยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กลายสภาพเป็นทีมที่ไม่ได้น่าเกรงขามเหมือนแต่ก่อน แต่เขาก็ยืนยันครับว่าโปรเจกต์นี้สำคัญมากๆ พร้อมกันนี้เขาก็บอกว่าขอเวลาอีกสัก 3 ปีในการก้าวขึ้นมาท้าชิงกับ 2 สโมสรที่ดีสุดในอังกฤษในเวลานี้อย่างลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโดยเซอร์จิม แรตคลิฟได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าชัดเจนว่าเป็น 11 ปีที่ยากลำบากมากของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและก็เดวิดกิลอำลาทีมไป มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสวิตช์มันไม่ใช่แค่การแก้ไขง่ายๆในระยะสั้น เราต้องเดินทางสู่แนวทางที่ถูกต้องเท่านั้น ไม่ใช่วิ่งไปผิดทางอีกแล้ว กับปัญหาในระยะสั้นก็คือเราต้องการจะกลับเข้าสู่แชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง ซึ่งมันก็เป็น 2-3 ซีซั่นที่ท้าทายในการจะนำให้องค์กรและก็สภาพแวดล้อมถูกต้อง เพื่อแสดงผลงานในสนามอย่างถูกต้อง และก็ชนะการแข่งขันฟุตบอล ซึ่งสิ่งนี้มันเกี่ยวข้องกันทั้งการออกแบบและโครงสร้างองค์กรที่ถูกต้องด้วย ในช่วง 11 ปีที่ผ่านมาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโค้ชมากมาย และไม่มีใครประสบความสำเร็จมากนักในสภาพแวดล้อมแบบนั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็บอกเราได้ว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติกับสภาพแวดล้อม และมันก็ดูไม่สร้างสรรค์สำหรับผมที่จะไปตำหนิใคร นี่เป็นเพียงความจริงเท่านั้น จุดสนใจของผมก็คือวิธีที่ผมจะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมนั้น เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากโค้ชและก็ทีมของเรา เราต้องเรียนรู้อีกมากจากเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญ รวมทั้งเพื่อนบ้านอีกทีมหนึ่ง ซึ่งพวกเขาน่ะอยู่ในตำแหน่งที่ดีมาพักใหญ่แล้ว ทั้งสองสโมสรต่างบริหารจัดการได้อย่างมีระบบ และก็เต็มไปด้วยผู้คนที่ยอดเยี่ยม ภายใต้สภาพแวดล้อมที่มุ่งมั่นเหมาะกับการจะเป็นทีมชั้นนำซึ่งผมก็ให้ความเคารพพวกเขาอย่างสูงนะ แต่ยังไงก็ตามทั้งคู่นะก็คือศัตรูของเราดังนั้นไม่มีอะไรที่ผมต้องการมากไปกว่าการล้มทั้งสองทีมลงจากแท่นที่พวกเขาเนี่ยกำลังยืนอยู่ส่วนกับคำถามที่ว่าผมอยากจะให้แมนเชสเตอร์ซิตี้โดนลงโทษหรือเปล่ากับการที่พวกเขากำลังโดนพรีเมียร์ลีกสอบสวนถึง 115 ข้อหาด้านการเงินนั้น ผมคงไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น ผมแค่ต้องการเอาชนะพวกเขาในสนามฟุตบอลให้ได้เท่านั้น แน่นอนว่าเราวางแผนกันไว้ 3 ปีเพื่อไปให้ถึงจุดนั้น เพราะแฟนบอลคงจะหมดความอดทนหากว่าเราทำโปรเจกต์ด้วยระยะเวลาถึง 10 ปีและมันก็คงจะไม่สมเหตุสมผลเช่นกันหากว่าเราต้องการเห็นฟุตบอลที่ดีเทียบเท่าแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าเรอัลมาดริดตั้งแต่ซีซั่นหน้าเลย ถ้าเราให้ความหวังผิดๆแน่นอนว่าแฟนบอลจะต้องผิดหวัง สิ่งสำคัญคือผู้คนต้องได้เห็นพัฒนาการของทีมซะก่อน เพราะว่าการจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก้าวมาเป็นสโมสรที่ดีสุดในโลกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของคาเซมิโร่ที่ได้ออกมาพูดถึงเจ้าหนูคอบบี้ไมนูว่าเขานั้นได้เห็นศักยภาพของดาวรุ่งรายนี้ว่ามีมากแค่ไหนแถมยังเป็นนักเตะที่มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยม ทำงานหนักในสนามซ้อม และเขาก็เชื่อว่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญของสโมสรไปอีกหลายปีเลยครับ หากว่ายังคงรักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้เอาไว้ได้ต่อไปเรื่อยๆ โดยคาเซมิโร่นะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางเว็บไซต์สโมสรเอาไว้ว่า ก่อนอื่นเลยนะผมต้องแสดงความยินดีกับคอบบี้ไมนูซึ่งเขาเพิ่งจะอายุแค่ 18 ปีเท่านั้น แต่ก็กลายเป็นตัวจริงให้กับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เพราะว่าที่นี่นะเต็มไปด้วยแรงกดดัน แต่ในทางกลับกันผมก็คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีนักเตะในระดับที่เรียกว่ายอดเยี่ยมให้ใช้งานไปอีกนานหลายต่อหลายปี เขาคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้หากันง่าย ๆเลยนะ เขาทั้งถ่อมตัวทำงานหนัก เขารู้จักรับฟัง และก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากๆด้วย ผมคิดว่าเราทราบถึงคุณค่าในตัวของเขาเป็นอย่างดี เขาเป็นเด็กดีมาก และผมก็ดีใจมากๆที่เขาอยู่ในทีมของเราด้วย และตราบใดที่เขายังคงแน่วแน่กับเส้นทางของเขาแบบนี้ต่อไป เป็นแบบที่เป็นแบบนี้ต่อไป ผมก็คิดว่าเราจะมีนักเตะชั้นยอดให้ใช้งานอีกนานนับ 10 ปีเลยล่ะ หลังจากนั้นคาเซมิโร่ก็ถูกถามต่อนะครับว่าเขาได้สอนอะไรให้กับคอบบี้ไมนูบ้างหรือเปล่า จากประสบการณ์ที่ผ่านมาของเขาครับ โดยคาเซมิโร่ก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า กับเรื่องที่ผมได้คุยกับคอบบี้ไมนูมันก็มีบ้างนะ อย่างเส้นทางอาชีพนักเตะน่ะมันยาวนานและก็ลำบาก ผมมักจะบอกกับเขาไปเสมอว่าไม่มีอะไรที่ได้มาง่าย ๆ เขาเนี่ยต้องซ้อมหนักอยู่ตลอดเวลา ต้องแสดงผลงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆด้วย ฟุตบอลมันก็มีเท่านี้แหละ คุณต้องพร้อมที่จะลงเล่น และก็ต้องพร้อมที่จะพาทีมคว้าชัยชนะด้วย แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนั่นแหละว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆ เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเหมือนอย่างที่เราได้เห็นกัน และแน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีนักเตะระดับนี้ให้ใช้งานไปอีกนานหลายปี หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม